วันนี้น้องจะมามัดรวม 6 ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลารอบกรุงเทพค่ะ แต่ละร้านนี่คัดมาแล้วว่าเด็ด
ร้านแรกพาทุกคนมาที่ลิมเล่าซาทรงวาด
มาทีไรน้องต้องสั่งเป็นบะหมี่แห้งนะ เขาจะใส่จิ๊กโฉ่วมาด้วยหอมมากๆตัวเส้นบะหมี่เนี่ยจะเป็นบะหมี่เส้นแบนอร่อยสุดๆที่เด็ดอีกอย่างคือเกี๊ยวปลายกให้เป็นโนหนึ่งในใจเลยร้านที่
มาก และ ร้าน
2 เดินไม่ไกลจากร้านแรกค่ะ คือร้านลิ้มเหล่าโง่แห่งทรงวาดเหมือนกันสำหรับน้องนะคะร้านนี้จะเด่นเรื่องลูกชิ้นปลาแบบกลม
เป็นลูกชิ้นปลาทะเล
ตัวลูกชิ้นปลาเนี่ย texture ดีมากค่ะ แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไป รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากน้องมารอบนี้สั่งเป็นบะหมี่แห้งเขาจะใส่ซอสจิ๊กโฉ่วมาด้วยก็คืออร่อยสุดๆ
มาก เกี๊ยวปลาก็ดีงามนะ แต่ส่วนตัวชอบของเล่าซามากกว่า
ร้านที่ 3 พาทุกคนมาที่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแปะเตียงย่านศรีอยุธยา
เป็นเจ้าเก่าแก่เยาวราชที่เปิดมายาวนานกว่า 70 ปี
เส้นบะหมี่ที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบหนาๆไม่เหมือนที่ไหน
อาแปะก็คือทำเร็วมากค่ะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ
ลูกชิ้นปลาถือว่าอร่อยมากๆ รู้เลยว่าทำจากปลาแท้ๆ
น้ำซุปเนี่ยก็ใสๆเชงๆ สดคล่องคอ
เป็นอีกร้านลูกชิ้นปลาที่น้องชอบมาก
ร้านที่ 4นายหวดลูกชิ้นปลาทำเอง
จะอยู่ในซอยพญานาคแถวบรรทัดทองชิ้นปลาที่นี่เนี่ยน้องรู้สึกว่ามันจะเป็น
ลูก
feel ลูกชิ้นปลาภูเก็ต
จะมีความแบบ
นุ่มๆ เด้งๆ เหนียวๆนะคะ คืออร่อยเลยค่ะรสชาติโดยรวมเนี่ยสำหรับน้องจะติดเค็มไปสักหน่อยอีกเมนูเด็ดห้ามพลาดนะ
แต่ อ๋อ
คือน้ำซุปสาหร่ายค่ะ อันนี้น้องชอบมาก
ไปกันต่อที่ร้านอึ้งเป็งชุนลูกชิ้นปลาเยาวราช
เปิดมายาวนานกว่า 100 ปีแล้วค่ะร้านนี้
เป็นอีกหนึ่งร้านลูกชิ้นปลาคุณภาพที่ให้เยอะมาก
มีทั้งลูกชิ้นปลากลม หือกล้วย
ลูกชิ้นกุ้งแล้วก็เผือกทอด
ถ้าใครมาช่วงเช้าหน่อยเนี่ยเขาจะใส่หน่อไม้ผัดในก๋วยเตี๋ยวด้วย
ลูกชิ้นปลาคืออร่อยเลยค่ะ แต่ที่น้องชอบสุดๆเนี่ยขอยกให้ลูกชิ้นกุ้ง
จะออกแนวโบราณหน่อยมีส่วนผสมของมันแก้วบอกเลยว่า the best ท้ายด้วยร้านเจ๊เฮียงแห่งตลาดโบเบ
ปิด ร้าน
จะลับนิดนึงแต่เชื่อว่าคนรักลูกชิ้นปลารู้จักกันดีทั้งทีเนี่ยก็ห้ามพลาดต้องสั่งเป็นบะหมี่เป๊าะบะหมี่ไข่เส้นแบนหนาๆกินแล้วสะใจสุดๆก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยจะมีใส่เครื่องในมาด้วยนะคะ
มา เป็น ก๋วย
ก็คือล้างมาดีมากแล้วก็สะอาดมากเลยค่ะ ใครมีร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเด็ดๆอีกก็ป้ายยาน้องมาได้นะคะ เดี๋ยวน้องไปตามกินบ้าง